แล้วแต่ใครนึกถึงก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังปฏิบัติธรรมไปแล้วหนึ่งชั่วโมงอันนี้เป็นการสอบอารมณ์คนแรกก็เป็นเกียรติ
เออเริ่มยืนสมาธิค่ะ พอแป๊บหนึ่งอ่ะมันก็คือ มันก็พอมันสงบไปปุ๊บอะข้างในมันร้อนตลอดเลย มันมันมีแต่ความที่มันร้อนขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันร้อนอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> มันร้อนอยู่ตลอดเลย <laughs> จนแบบอุ้ยนานเหมือนกันจนกว่ามันจะค่อยๆแบบเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะอยู่แบบนิ่งๆได้หน่อยนึงอ่ะ
อืม
<laughs> อันนั้นแหละมันถึงจะแบบพอหายใจเข้าออกเนี้ยมันก็ถึงจะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรมันแผ่วเบาลงอ่ะ มันเหมือนนิ่งๆลงไปเรื่อยๆมันช้าช้าช้าลงไป แต่ว่า
เขาเรียกมันสงบลงไปเรื่อยๆสงบลงเรื่อย
แต่พอมันบางจังหวะคือมันไม่ได้แบบมันเหมือนแบบหายใจแล้วมันมันหวบลงไปเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะมันลึก
มันดิ่งลงไปอ่ะเขาเรียกว่าสงบแล้วแล้วดิ่งลงไป
เออมันดิ่งลงไป มันมันลงไปอย่างเงี้ยแต่มันเป็นแค่จังหวะแบบเว้นเป็นช่วง
ถามว่าเราดิ่งเหมือนเราตกจากที่สูงมันแล้ววู
ใช่อ่ะมันลงไปอย่างนั้นอ่ะมันวืดลงไปอย่างนั้นอ่ะ
บอ่ะ
เป็นอยู่แบบสลับไปสลับมานะคะ จนกระทั่งก่อนจะออกมั้ง อ้าวแต่แล้วแล้วหนูนึกถึงอะไรหนูจำไม่ได้แล้ว เหมือนมันแวบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ก่อนป้าจะเคาะระฆังเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไม่เป็นไรเนี่ย
เหมือนแล้วหนูก็นึกไม่ออกแล้ว <laughs> แล้วคราวนี้มองพอมันไม่ได้ร้อนแล้วใช่ไหมมันก็กลายเป็นแบบอยู่กับ ความนิ่งความสงบอยู่ข้างในอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ไปรู้สึกอึดอัดเหมือนตอนแรกๆว่ามันมันร้อนจริงๆมันร้อนอยู่แบบ ร้อนเหมือนมันมีเหงื่อออกด้วยนะคะข้างในอะตอนแรกๆนะคะช่วงช่วงระยะแรก
อุณหภูมิด้วยก็ได้มั้ง
ๆไม่รู้มันรู้สึกมันร้อนข้างในอะ
อ่าโอเคงั้นก็คนละเรื่อง
ร้อนข้างในมันไม่ได้ร้อนที่ผิวกายอะค่ะ
อืม เอาคุย
แค่
เดี๋ยวนึกออกให้บอกอ่ะกลายเป็นคลิป
เหมือนกับอะไร อะไรสวยงาม อ๋อมันนึกถึงว่าที่ป้าเคยบอก ความรักคือสิ่งที่สวยงาม แล้วหนูก็เลยบอกว่าอ้าว ความรักเมื่อก่อนเราเอออาจารย์บอกว่ามันก็คงจะสวยงามแต่พอวันเนี้ยที่มันที่อาจารย์บอกว่าเพราะความรักมันคือที่มันเกิดภพชาติเพราะมือความผูกพันมันต้องเป็นซึ่งความซึ่งความเสียสละแล้วก็จาคะแล้วก็การให้มันถึงจะเข้าใจถึงอันนั้นที่อาจารย์เคย
จาคะก็คือเสียสละอันนี้ดีกว่า
ค่ะที่อาจารย์บอกว่ามันถึงจะเป็นความรักที่สวยงามเพราะมันไม่ได้ไปผูกมัด
ไม่ว่าความรักสวยงามหรือไม่คือคนทั่วไปอ่ะเขาจะเห็นความรักเป็นเรื่องที่ไขว่คว้า
ค่ะ
และดิ้นรนหรือต้องการ
อืม
แต่ในความรู้สึกของป้าป้าเห็นความรักเป็นเรื่องสวยงาม
เป็นเรื่องสวยงาม
อันนี้ความรักที่จะเป็นเรื่องสวยงามได้ก็คือเป็นความรักที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นความรักที่เราจะเอ่อเห็นมันสวยงามคือเราจะมีความเสียสละในความรู้สึกดีคือยอมเสียสละในสิ่งที่สมมติเรารักสิ่งเนี้ยรักคนเนี้ยถ้าเขาไปแล้วเขาดีกว่าเราเราก็ควรจะเป็นเสียสละจะได้ไม่มีความโกรธเกลียดกัน แต่นี้ไอ้สิ่งที่บอกความรักคือสาเหตุนะเพราะเราไปยึดอยู่กับความรักไงมันเลยทำให้เราเนี่ยต้องมาเวียนว่ายตายเกิด แต่เราเห็นความรักเป็นเรื่องดีถ้าเราเห็นเป็นเรื่องดีก็เรื่องดีถ้าเราเห็นเป็นเรื่องไม่ดีก็ไม่ดีแต่ส่วนมากแล้วทุกอย่างมันจะมีสองทางเสมอความรักที่เป็นเรื่องดีแรกๆแต่ความรักที่เป็นเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันความรักเป็นเรื่องที่ทัศนคติไม่ตรงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันสามารถอยู่ได้เพราะว่าคนเราอ่ะมันมีเยอะมากแนวการคิดแต่ละคนที่คิดเนี่ยแต่ละเวลาแต่ละขณะมันไม่เหมือนกันเมื่อที่ผ่านมาความรักเป็นเรื่องที่ดีงามสำหรับคู่รักที่รักกันใหม่ๆพอมาณวันนี้ปัจจุบันนี้ความรักเป็นเรื่องที่ต้องแตกแยกกันเป็นเรื่องไม่พอใจกันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าไม่ลงตัว สิ่งนี้มันก็จะไปเข้ากับพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา คือการไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามหรืออะไรเนี่ยมันจะไปเข้าในหมวดหมู่ของพระเจ้าที่เคยสอนมาแล้วทั้งนั้น แต่หมายความว่าถ้าพวกเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ย ถ้าเรายังยึดมั่นในความรักรักคู่รักรักบ้านรักนู่นรักนี่รักทุกอย่างรักตระกูลเรารักชาติตระกูลรักเกียรติยศแล้วรักเอ่อนามสกุลรักอะไรก็ตามพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของความผูกพันมันเป็นเรื่องของสายใยมันเป็นเรื่องที่เราไม่ยอมละทิ้งอ่ะ การที่เราไม่ละทิ้งอะไรเลยทุกอย่างหนึ่งเนี่ยนะไม่สลัดออกไปทิ้งสลัดทิ้งอ่ะนะมันจะทำให้เราเราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแต่นี้เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วตัวเราเนี่ย ถ้าเราเนี่ยอยู่ในภพภูมิเนี่ยเราไม่ทุกข์เนี่ยนะเราก็ยังอยากมาเวียนได้ตายเกิดคือทุกข์แต่ทุกข์ที่มันแบบมีเงินน่ะ คือคนเราจะทุกข์เนี่ยนะมันจะทุกข์จากการว่าคนนี้มีเงินแต่ทุกข์จากร่างกาย คนนี้ไม่มีเงิน ด้วย แล้วก็ทุกข์จากร่างกายด้วยอันนี้หนัก ใช่ไหมบางคนไม่มีเงินแต่ร่างกายแข็งแรง เออเหมือนคนชะตาดวงดวงมามามืดกับสว่างอ่ามามาสว่างกับมืดมาสว่างกับสว่าง อย่างพระอริยสงฆ์ต่างๆท่านมาเนี่ยท่านมาเนี่ยแล้วท่านมาเกิดในยากจนอ่ะเขาเรียกเหมือนมาแล้วมืด มืดหนทางจนหนทางต่างๆไม่ใช่ว่าอ้าวถ้ามีอะไรอย่างนั้นน่ะการเกิดมาบางคนน่ะมันก็เป็นกรณีมันคือต้องคนละกรณีกับหัวข้อเรื่องพอมาปุ๊บมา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 ปฏิบัติธรรมรู้แจ้งเห็นจริงได้สอนให้มีลูกศิษย์ลูกหามาปุ๊บท่านก็กลับไปสว่างสว่างด้วยบารมีธรรม เอออย่างเงี้ยอืมดังนั้นต้องเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่พูดอ่ะมันคือมุมมองหนึ่งของคนทั่วไปแต่อย่าให้คุณใช้มุมมองว่าคุณจะรักใครก็ตามให้มองเรื่องนั้นเป็นเรื่องความสวยงามความสวยงามเรื่องนี้มันก็คือจริงๆแล้วมันหมายถึงความที่เรามีความบริสุทธิ์ใจนะ บริสุทธิ์ใจกับความรักที่เราให้เขา และความสวยงามตรงเนี้ยความรักเป็นความสวยงามที่มันดูมันเกิดขึ้นได้ยากมากเลยความซื่อสัตย์ ตัวเนี้ย ยากอะ ความจริงใจให้กัน ความเสียสละให้กันเนี่ย ตรงเนี้ยมันยากหมดเลยถ้าใครทำได้นี่คือเรียกรักแท้ไง แต่เรายังมองว่าความความไม่ไม่ว่าคุณนี้เขาจะเลิกกันไงเราก็ยังมองว่าความรักสวยงามก็คือความรักมันเป็นเรื่องที่ดีๆอย่างนี้ดีกว่า เราเราจะไม่ไปทุกข์หรือจะไม่ไปรู้สึกอะไรกันอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นการรักเพื่อนเหมือนกันต่อให้เรารักเพื่อนคนนี้มากแล้วเพื่อนคนนี้ทรยศเราเราก็ยังเห็นว่าช่วงที่เราเป็นความสวยงามเพื่อนนะแต่เมื่อเขาทรยศไปแล้วความรักเราก็แปรเปลี่ยนไปได้แปรเปลี่ยนไปในเรื่องของอะไรล่ะเขาแปรเปลี่ยนไปในเรื่องของว่าอ๋อตอนนี้ตัวใครตัวมันนะเธออยู่ของเธออยู่ฉันฉันอยู่ฉันและฉันก็ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเธอแล้วฉันก็จะไม่รู้สึกว่าเธอจะดีหรือไม่ดีอ่ะไม่รู้แต่ฉันจะทำตัวฉันให้ดี เนี่ยเนี่ยคือความจริงๆความสวยงามมันอยู่ที่ใจคนเท่านั้นแหละใจคนนั้นแหละที่คิดยังไงไม่ได้คิดกับครูรักไม่ได้คิดกับเพื่อนไม่ได้คิดกับครูบาอาจารย์ไม่ได้คิดคิดแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนมีจิตใจยังไงอ่า ต่อไปก็เป็นคิด ถามเออถ้าถ้าตอบไม่ได้ให้ปรับสลึงหนึ่ง
ก็ ตั้งแต่สวดมนต์ค่ะ บางช่วงมันเหมือนมันจะแบบ เขาเรียกอะไร เหมือนมันลึกซึ้งแล้วมันอยากจะร้องไห้ออกมามันตื้นตันอย่างนั้นนะคะ แล้ว ก็พอยืนสมาธิอะค่ะมันก็เหมือนทุกครั้งก็คือเหมือนมันไม่มีตัวตนอะไรเลยมันแบบยืนแล้วมันว่างไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าวันนี้มันมันสว่างมันสว่างแบบสว่างมากขาวโพลนไปหมดเลยค่ะแล้วก็ มันรู้สึกว่าเหมือนตรงนี้มันเป็นช่องสักอย่างกลมๆลึกๆลึกๆเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะเหมือนเราเห็นแล้วเรากำลังเข้าไปในนั้นอะเรากำลังลอยเข้าไปในนั้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีเรื่องราวมาสอนกิ๊บเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เยอะแยะจนแบบ เหมือนหนูยืนเรียนรู้กับมัน หลายเรื่องเลยอะเออเรื่องแรกก็เหมือน เหมือนเขาสรุปให้หนูฟังว่าแต่ละอาทิตย์ที่อาจารย์สอนมามันต่อเนื่องกันนะ ให้เราตื่นอยู่กับปัจจุบัน อย่างเป็นผู้เข้าใจในสัจธรรมและความเป็นจริงของโลกใบนี้ เนี่ยค่ะมันเรียงสิ่งที่อาจารย์สอนมา เพราะว่าเมื่อ เมื่อคืนที่กิ๊บกลับมากิ๊บก็เพิ่งมาคิดว่า สิ่งที่อาจารย์สอนเราให้เราตื่นอะ เราตื่นไปแค่ไหนละแล้วเราตื่นกับมันได้ทุกเรื่องที่เรารู้สึกตัวจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือพอมันเกิดคำถามขึ้นมามันเริ่มมาแบบ มันเริ่มมาเรียนรู้ตัวเองละมันเริ่มเข้ามาค้นค้นตัวเอง
มันไม่ตื่นทุกเรื่องหรอก
ใช่แต่ทีเนี้ยเรื่องที่เราเคยตื่นแล้วอะเราทำให้มันตื่นไปเรื่อยๆได้ไหมล่ะหมายหมายถึงว่ามันมันยังไม่เกิดมันยังไม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วทำไมเราไม่ทำให้มันตื่นจนมั่นคงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพอมันเกิดคำถามมันเริ่มแบบเฮ้ยทำไม
เข้าใจอันนั้นเข้าใจ อืม
ฉันหยุดที่จะเรียนรู้มันวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือน หนูเริ่มกลับเข้ามาเรียนรู้ตัวเองอีกครั้งแบบเหมือนที่พอเราวุ่นวายกับอะไรไปสักอย่าง
ใช่ใช่คุณวุ่นวายงานงานงานคุณเยอะ
ใช่พอเราวุ่นวายไปกับอะไรสักอย่างเราจะเริ่ม เรียนรู้ตัวเองน้อยลงเขามาใส่ใจกับจิตวิญญาณตัวเองน้อยลง
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืมแล้วมันเลยเริ่มทำให้หนูแบบ เมื่อเช้าเหมือนพอมันคิดไปเรื่อยๆอ่ะมันเริ่มแบบเฮ้ย หยุดตรงไหนอ่ะ คุณหยุดควรหยุดตรงไหนกับความคิดเนี่ยที่มันกำลังไปเรื่อยๆเนี่ยกำลังฟุ้งซ่านเพื่ออะไรอะไรเงี้ย พอมันแค่นั้นแหละค่ะ ไอ้คำว่าชั่วคราวของอาจารย์มันก็เลยมาสอนเมื่อเช้าที่กำลังจะอาบน้ำนั่นแหละ แล้วมันก็เริ่มแบบมองกลับเข้าไปถึงแบบเออความรักที่มันทำให้เราวนเวียนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันยังหาคำตอบไม่ได้เมื่อเช้าแต่เมื่อกี้พอยืนอ่ะพอเขาพูดถึงเรื่องตื่นกับปัจจุบันใช่ไหมคะ พอเขาพูดเรื่องนี้ปุ๊บสักพักเขาก็พูดให้ฟังว่าในการใช้ชีวิตอ่ะ ชะตากรรมอ่ะมันวางการเดินทางให้เราหมดแล้ว ฉะนั้นแค่เราเรียนรู้มันเนี่ย ในทุกปัจจุบันที่เรากำลังใช้ชีวิต มองให้เห็นสัจธรรมที่มันกำลังเกิดจริงๆความไม่แน่นอน ต่างๆมันเกิดขึ้นตลอดนะคะเขาพูดแม้กระทั่งว่า แค่คุณเห็นลมหายใจอ่ะคุณก็รู้แล้วว่าเนี่ยมันไม่แน่นอนนะ เวลาที่มันผ่านไประหว่างลมหายใจเข้าออก เนี่ยชีวิตคุณสั้นลงไปเรื่อยๆแล้วนะ พอเขาพูดอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าโห ชีวิตหนูถึงเข้าใจว่าอ๋อชีวิตมันสั้นแค่ปลายจมูกมันแค่นี้เองอะ แค่ลมหายใจที่คุณกำลังเข้าออกอยู่เนี่ย
เนี่ยพอที่พูดเนี่ยจริงๆอ่ะเวลาเราเหมือนแบบหลวงปู่ท่านพูดอยู่คำนึงแต่ป้าไม่ได้ต่อตอนนั้นเพราะว่าเราก็เคยได้ยินอ่ะท่านบอกจริงๆอ่ะชีวิตมันน้อยมากน้อยนิดจริงๆอย่างที่พระสังฆราชท่านพูด อืมต่อ
เนี่ย มันความจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลยมันแค่หนูเรียนรู้ชีวิตในปัจจุบันของตัวเอง ในทุกวันที่หนูใช้ชีวิตอย่างมองเห็นสัจธรรมความเป็นจริงจริงๆว่า ความไม่แน่นอนมันคืออะไรสิ่งที่เราเห็นนะ แล้วมันก็ผุดตัวอย่างขึ้นมาที่เราไปเจออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะไปเจอแต่คนที่แบบ ชีวิตมันด้านตรงข้ามกับเราชีวิตที่ไม่มีทางเลือกแบบเรา ชีวิตที่ไม่สามารถเห็นมุมมองใน ธรรมะที่เข้ามาสอนชีวิตได้เลยในชีวิตอะ แล้วเขาก็สอนหนูว่า ไม่ใช่แค่เศร้าหรือทุกข์ใจไปกับสิ่งที่เห็น แต่จงเอามาสอนตัวเอง แล้วเราจะเลือกทำชีวิตแบบไหน นี่คือสิ่งที่เราต้องเอามาสอนตัวเองแล้วทำแบบไหนทำให้มันดีทำให้มันดีเหมือนที่อาจารย์สอนหนูเมื่อวานเลยว่าการกระทำมันกำหนดคุณค่าเรานะ ฉะนั้นเราต้องทำดีในทุกวันทำสิ่งที่เป็นกุศลทุกวันเพื่อให้มันกำหนดชีวิตเราในภายภาคหน้าให้มันต้องดีสิ แล้วก็ นักปฏิบัติธรรมไม่ได้สอนให้เราอ่อนไหวในชีวิตเรา
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ให้เราอ่อนไหวในสิ่งที่มันเข้ามากระทบ
สิ่งที่นักวิทยาจะอ่อนไหวมากคือศีลห้ากับพรหมวิหารสี่
อืม เขาไม่ได้สอนให้เราอ่อนไหวแต่สอนให้เราเรียนรู้และเข้มแข็งกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้น
ถูกต้อง
ฉะนั้นสิ่งที่มันเข้ามามันถึงต้องทำให้เรา มองเห็นอะไรสัจธรรมอะไรนี่แหละมันคือสิ่งที่เอามาสอนแล้วให้เราแบบ ให้เราเห็นจิตแล้วมันต้องเข้มแข็งกว่านี้ว่าไม่ใช่อ่อนไหวไปตามแบบเฮ้ยสิ่งที่เห็นแล้วเศร้าสร้อยหรือว่าทุกข์ใจไม่ใช่มันไม่มันไม่ใช่แค่นั้นที่เขาต้องการให้เรารู้อะค่ะอืม แล้วก็
แป๊บหนึ่งนะ มันผุดขึ้นมา ความวุ่นวายที่เกิดคุณเจอมาในในสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ จริงๆความวุ่นวายเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกคุณอยู่กับมันได้ แต่ความคิดที่คุณหมอทำไมคนนี้เป็นอย่างเงี้ยทำไมหมอต้องเป็นอย่างนี้ทำไมคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้ต้องมาอย่างนั้นคนนี้นั่นแหละความว่าทำไม
อืม
ที่มันออกมามันมอมันไปคิดถึงจุดที่กระทบ
ใช่
แค่นั้นแหละ
ใช่
ไอ้ทำไมคนนี้ไม่รู้จักดูแลคนไข้มันดีวะทำไมคนนี้มันเนี่ยมันวิธีการทำไมที่เราคิดถูกต้องเลยนะแต่มันเป็นการรบกวนคลื่น
มัน ใช่
มันทำให้จิตเราไม่สามารถว่างได้แล้วระหว่างที่เราทำไมแล้วเรายังทำงานอยู่แล้วมันวุ่นวายเนี่ยนะมันไม่มีคำตอบมันจะแต่ตั้งแต่ว่าเอ๊ะทำไมเอ๊ะทำไมหมอคนนี้เป็นอย่างนี้กะเนี่ยทำไมหมอคนนี้เรียกหนูเนี่ยทำไมหมอคนนี้อย่างเงี้ยมันกลายไปเป็นความหงุดหงิดและความไม่พอใจ
อืม
มันจึงทำให้คลื่นที่มันจะเข้ามาในขณะที่เนี่ยคือเอาเป็นว่าจิตเราไม่ได้สงบทุกส่วน ความวุ่นวายน่ะทำนู่นทำนี่เหนื่อยไม่เท่าไหร่แต่เวลาวิธีการคิดเนี่ย เออตรงนี้แหละระหว่างที่เราทำแล้วมันคิดเนี่ยแหละมันเลยทำให้การรบกวนเมื่อรบกวนปุ๊บเนี่ยจิตเรามันไม่ได้สามารถจะเปิดรับได้มันก็เหมือนว่าเวลาเรารับดูทีวีเนี่ยแล้วพอมีคลื่นลมฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงฟ้าอากาศจะฟ้องมันจะ ทีวีมันดับไง
อืม ใช่
แต่ถ้ามันไม่มีอย่างนี้มาจิตมันจะเปิดโดยธรรมชาติของมันไอ้นี่มันเปิดก็โดยธรรมชาติของมันแต่มันมีอุปสรรค เมื่อไหร่เราเปิดโทรทัศน์ปุ๊บอากาศสบายนิ่งธรรมชาติของมันมันมีเสาแล้วนี่แต่ถ้าไม่บังเสา ก็จบ
อาจจะรับขึ้นไม่ดี
ใช่แค่นั้นแหละอืม
แล้วเขาก็ สอนหนูต่อไปอีกอ๋อเรื่องอารมณ์กับความรู้สึกค่ะ
เออ อันนี้เคยสอนแล้วด้วยอืม
เขาบอก ใช่ หนูยังจำที่ป้าสอนไม่ได้เลยอะแต่ว่าเออมันตอนแรกอะมันผุด
ไม่จำไม่จำไม่จำเป็นต้องจำ
ใช่
เดี๋ยวเวลาถึงเวลามันจะรู้ลำพุดขึ้นมาเอง
เมื่อเช้าตอนแรกเมื่อเช้าเขาก็สอนหนูแบบส่วนหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า เวลา เราแบบไปสัมผัสอะไรสักอย่างอะ ความรู้สึกอะ เราอะ มันจะเกิดขึ้นเช่น ความรู้สึกสงสาร ความรู้สึกเศร้าใจหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นอะมันจะเป็นอารมณ์ คือถ้าเรารู้สึกแล้วเรามีอารมณ์มันจะมีอารมณ์ตามมาเช่นสมมุติรู้สึกไม่พอใจคนเนี้ยอารมณ์โกรธเข้ามาแล้ว อย่างเงี้ยแต่บางทีอ่ะ ทำไมเราไม่ต้องไปถึงอารมณ์ เราสามารถรับรู้และรู้สึกได้
ไม่ชอบคนนี้จบ
ใช่คือเราไม่ต้องไปถึงอารมณ์ก็ได้มันมันคือสอนจากประสบการณ์อาทิตย์ที่แล้วนะคะที่แบบพอพอเรารู้สึกอะไรสักอย่างแต่วันนี้ฉันจะไม่ใช้อารมณ์นะ ฉันจะพูดด้วยการไม่มีอารมณ์อ่ามันก็คือหยุดอารมณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็เลยเมื่อกี้ พอช่วงที่มันร้อนๆบางทีมันรู้สึกง่วงใช่ไหมคะ หนูก็เลยเขาก็เลยบอกว่าเราไม่ต้องตามอารมณ์ง่วงก็ได้นะ ถ้าเรารู้สึกตัวแล้วอ่ะ มันอยู่ที่เราเลือกแล้วนะ ว่าเราจะยืนแล้วให้เราหลับ หรือว่าเราจะก็เรารู้สึกตัวแล้วคุณจะทำให้มันตื่นหรือเปล่าล่ะ มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณคุณแล้วนะ
ใช่
เออเขาเขาเขาบอก
แต่นั่นกายก็เรียกแยกกายกับจิตไง
ใช่หลังจากนั้นหนูบอกแล้วทำไมหนูต้องทำตามในสิ่งที่หนูกำลังรู้สึกอะ เออแค่นั้นนะคะหลังจากนั้นนะ คำว่าง่วงคำว่าร้อนไม่มีอีกเลย มันแบบ มันนิ่งราบเรียบต่อไป มันไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ จนพอใกล้โหพออาจารย์บอกห้าห้านาทีแล้วบอกว่าเนี่ย <laughs> คือทำไมมันเร็วขนาดนั้นน่ะหนูยังรู้สึกว่ามันเพิ่งผ่านมาแบบแบบสั้นมากเลยอะเหมือน
แล้วถ้าเรามีความรู้เรื่อยๆเห็นนู่นเห็นนี่ปุ๊บมันจะเร็วมากแล้วเราจะ
ใช่
เฮ้ยมันถึงเหรอวะ
เออมันมันตื่นเหมือนหนูกำลัง
มันมันเหมือนกับว่าเออมันตื่นอ่ะมันเหมือนกับว่าเราไปสิบนาทีสิบห้านาทีอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ใช่แล้วสักพักอะหนู คือตอนแรกที่หนูเอามือล้วงกระเป๋าใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้รู้สึกพอปล่อยแค่นั้นอะโหมันยิ่งรู้สึกว่าเราอิสระอะ
อิสระ
มากจนไม่รู้จะพูดยังไงมัน
เพราะเดี๋ยวนี้พอคุณออกมาอย่างเงี้ยที่จะเกิดอาการเงี้ยปล่อยหมายถึงมือเนี่ยไม่เก่งไม่อะไรเหมือนมือปล่อยลอยๆเงี้ย
ใช่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้วก็เป็น
แล้วเหมือนมือข้างเนี้ยหนูอะมีสมเด็จย่ามาอยู่อะค่ะ
อืม
หนูก็บอกว่าคือเขาก็อธิบายให้หนูฟังว่า
ก็เพิ่งผ่านมามัน
สอง สิบแปด
เออว่าวันวันสวรรคตท่าน
ใช่ไหมแบบ
แล้ว คือเขาก็พูดให้ฟังว่าก็นี่ไงเขาให้ยึดถือในหลักคนดีของฉัน
ใช่
ที่จะต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์เสียสละ หนูเพิ่งรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยที่อาจารย์สอนเสมออะ และอาจารย์จะพูดกับหนูเสมอ เพื่อให้หนูมีมันอยู่ในใจ ให้เป็นสิ่งที่แบบมันแน่นหนาในใจเราอะเออแล้วเราอะ รับรู้ได้ถึงผลที่มันเกิดจริงๆอะว่าสิ่งเหล่านี้นะมันสร้างแต่ ทั้งคุณค่าทั้งคุณงามความดีในจิตวิญญาณทั้งอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราที่เราผ่านมาแล้วเรารู้สึกเออพอเราได้ทำมันจริงๆนี่แหละมันคือสิ่งที่ส่งผลให้เราจริงๆเหมือนที่ อาจารย์ทำแล้วอาจารย์ก็รู้สึกว่านี่แหละมันคือสิ่งที่มันทำให้ชีวิตอาจารย์ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยในทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเนี่ยคือ
มีอย่างหนึ่งนะ ไม่ไม่ว่าคนนี้จะเป็นคนดีของฉันคนนี้จะเป็นคนดีของฉันไงฉันรู้สึกได้ว่าคนนี้เป็นคนดีของฉัน แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ป้าพูดเนี่ยบางทีคนเนี่ยตีความที่เมื่อกี้เราบรรยายนะแต่เราไม่ได้ยึดไง เราไม่ได้ยึดว่าคนนี้ต้องต้องเป็นคนพิเศษของฉันเป็นคนพิเศษคือเราจะไม่แต่เรารู้รับรู้รู้สึกได้แล้วรู้ตื่นคำว่ารับรู้รู้สึกได้แล้วรู้ตื่นรู้ตื่นว่าทุกอย่างที่เรากำลังเกิดขึ้นมันคือภพนี้ อย่างนั้นไม่ยึด
ค่ะ แล้ว แล้วพอ พอ พอมันรู้อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อแล้วก็ เขาก็มา เขาเรียกอะไรเหมือนบอกให้หนูฟังว่าไอ้ความฝันที่ฝันเมื่อกี้เมื่อคืนไอ้เมื่อเช้าอ่ะ เขาบอกว่าบางทีอ่ะ เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมันเหมือนที่อาจารย์พูดอะค่ะเพราะว่ามันคือชะตากรรมและหน้าที่ของเราในอนาคต
อืมอืมอืม ถูกต้องถูกต้อง
เราไม่รู้หรอกว่าเราถูกกำหนดไว้ด้วยอะไร แต่ในวันนี้เราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ก็จงทำมันอย่างมีความสุขละกัน
ใช่
เหมือนในสิ่งที่คุณเคยเรียนรู้อะไรมาแล้วคุณมีความสุขกับมันเท่านั้นพอแล้ว
แล้วพอเรารู้เหตุผลเราถึงจะมาตั้งทฤษฎีในใจว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเกิดอย่างนี้นะแล้วถ้าทำอย่างนี้มันเกิดอย่างนี้มันเกิดมุมไหนได้อีก
อืม
มันจะมีให้เลือกสองทางเท่านั้นแหละ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็พอตอนจะออกค่ะแบบก็วันนี้อาจารย์สอนเรื่องอธิษฐานจิต หนูก็อธิษฐานจิต แล้วพอหนูจะออกอ่ะ มีพระพุทธเจ้ามาสอนหนูตอนที่หนูจะออกจากเนี่ย
ถึงรู้สึกแบบตื้นตันใจ
ใช่แล้ว
ร้องไห้
แล้วหนูรู้สึกว่า ในสิ่งที่อาจารย์สอนนะมันคือ ไม่รู้แหละมันคือสิ่งที่เราต้องไปทำให้มันให้มันรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ความไม่ยึดที่อาจารย์สอนอ่ะ เราอ่ะจะไม่ยึดมันได้มากน้อยขนาดไหน
ถูกต้องถูกต้อง
และเราทำมันได้ได้ดีจริงไหมอ่ะเออ
ไม่ต้องไปกังวลคำว่ายึด
ไม่
แต่เมื่อเวลาเรารู้สึกอะไรแบบว่าเออแบบนี้เออไม่อยากให้เกิดอะไรกับคนนี้เลยเนี่ยคิดได้แล้วหยุดยุติแล้วไม่ทุกข์ใจอ่ะนั่นแหละไม่ยึด
ใช่
เมื่อไหร่คิดอะไรก็ได้จะรักคนนี้ก็ได้รักเออชื่นชมคนนี้มากเลยแล้วไม่ทุกข์ใจหรือไม่ดีใจจนเกินนั่นคือหยุดสายทางสายกลางนั่นคือไม่ยึดอะไรที่อยู่ตรงสายกลางไม่ยึด
อืมมันก็เลยสอนหนูว่าบางทีบางเรื่องอ่ะแบบบางทีอาจารย์บอกถึงเรื่องอนาคตว่ามันต้องเกิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ให้เราวิตกกังวลเลยนะคะ
เปล่า
แต่ให้คุณฝึกในวันนี้ คุณต้องฝึกอยู่กับมันให้ได้ในวันนี้ที่อาจารย์สอนมาทั้งหมดอ่ะคุณเอามาทำและอยู่กับมันให้ได้ดี ในวันที่อาจารย์ไม่อยู่อ่ะสิ่งเหล่านี้มันก็ยังต้องอยู่ในใจและคุณก็ต้องทำให้มันดีแบบหมายถึงว่าให้มันแน่นหนาในจิตวิญญาณ
ถูกต้องคุณจะได้เข้มแข็ง
ใช่เพื่อในอนาคตอ่ะที่พอไม่มีอาจารย์คือไม่ไม่รู้ว่าเราจะติดต่อกันได้หรือไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้แหละ
ใช่
แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ยังจะช่วยชีวิตจิตวิญญาณเราได้
ของเราอยู่ได้ถ้าเราเข้าใจและรู้ตื่นมัน
ใช่เนี่ยแหละ อืมเราถึงจะต้องทำมันในทุกวันไงคะ
ถูกต้อง
เออหนูก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะที่อาจารย์บอกไม่ได้ให้เรารู้สึกว่าโหมันจะเกิดอย่างนั้นหรอไม่
ไม่ไม่
แต่คุณรู้แล้วคุณ ทำตัวคุณยังไงในวันนี้ต่างหากคุณเรียนรู้มันได้ได้อย่างดีหรือยังอ่ะเออใน
แล้วพอมันเกิดขึ้นนะสิ่งแรกที่คุณจะโอ้เรารู้อยู่แล้วเนี่ยทำไม่วะอะไรเงี้ยแค่นั้นเองมันจะไม่ฮะจริงเหรอมันเกิดนี่มันจะไม่มีความตื่นตระหนก
ใช
มันจะมีความรู้สึกจิตมันจะสงบเพราะจิตมันยอมรู้รับรู้ไปแล้ว
อืม
สิ่งในสิ่งที่ถึงแม้ยังไม่เกิดแต่จิตมันเมนไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดสิ่งนี้ปุ๊บมันเหมือนกับเราจะรู้ว่าคนนี้จะมาหาเวลาคนนี้มาหาน่ะเราว่าเออแปลกใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่แปลกใจนะ
อ่า อืม
เพราะเหมือนกับเรารู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยมันก็เลย มันเปรียบเทียบหนูเมื่อก่อนด้วยมั้งกับสิ่งที่เมื่อก่อนถ้าอาจารย์พูดถึงอะไรที่เป็นอนาคตอะถามว่าเรารู้สึกไหมเรารู้สึก เรามีอารมณ์
เออไม่ต้องกลัว
ใช่เราจะมีความรู้เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่ากลัวโหอนาคตตายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เหรออะไร
ถูกต้อง เพราะว่าจิต ใช่เพราะว่าจิตเราไง
ใช่
ต่อให้อนาคตเรารู้ว่าประเทศไทยมันจะโดนตระกูลนี้มาทำร้ายไงก็ตาม มันเป็นชะตาไง
ใช่
อืม
แต่พอเดี๋ยวนี้ โห เราต้องทำอะไรแล้วอะ คือเราต้องลงไปเรียนรู้เรื่องอะไรแล้วเราต้องทำอะไรในจิตวิญญาณเราให้มันดีกว่านี้นี่นี่มันคือสิ่งที่เราต้องต้องเอามาทำและแล้วทำให้ให้ได้ดีจริงๆในตอนนี้
นี่สำหรับตัวเรานะไม่ได้เกี่ยวยังไม่เกี่ยวกับคนอื่นอันดับแรกต้องตัวเราก่อน
ใช่ใช่ ไม่ จิตวิญญาณเราอย่างเดียวเลยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ที่เราต้องทำยังไงให้มันเข้มแข็งและอยู่ได้แบบจนแข็งแกร่งแบบที่อาจารย์พูดอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่หนูแบบ เฮ้ยเราต้องเอามาเรียนมาทำใหม่มาเรียนรู้มา ทุกอย่างในในชีวิตปัจจุบันเราต้องทำให้ได้แล้ว
ใช่
เออเนี่ย มันเลยทำให้หนูรู้สึกว่าวันนี้หนู คือมันไม่ได้เป็นการตั้งใจแต่ว่ารู้ว่าเราอยากเรียนรู้อะเราอยากทำชีวิตให้ดีกว่านี้ เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตในวันนี้หนูก็ ดีแล้วนะในสิ่ง
เดียวนะแต่เราอยากได้ดีกว่านี้
เราอยากได้ดีกว่านี้
ความดีมันไม่จบสิ้น
ใช่และมันไม่ได้ มันไม่ได้จะกำหนดเราไปได้ยาวๆอะค่ะฉะนั้นเราต้องทำมันไปตลอด
เมื่อไหร่ความทุกการกระทำของเราที่ทำไปแล้วเป็นสิ่งใดดีๆเนี่ยนะมันไม่สามารถทำร้ายเราได้เรากลับเลือกจะใช้ชีวิตได้
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
ไม่งั้นเราเลือกไม่ได้
จริง
เพราะเราถูกกำหนดด้วยกรรม
อืม
กรรมที่เป็นอกุศลกรรมกับกรรมที่เป็นกุศลนะเราสามารถเลือกชีวิตได้ด้วยกรรมที่เป็นกุศลแล้วเดี๋ยวมันจะชี้แนะเราเอง
ใช่
อืม
ค่ะ
โอเคนะเอ๊ะเมื่อกี้ป้าจะพูดอะไรกับกับ เอ๊ะกับเจี๊ยบวะมันผุดขึ้นมาตอนเจี๊ยบก็อธิบายเนี่ยว่าแบบ ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะเรื่องดีเนี่ยแหละแต่ เรื่องอะไรจำไม่ได้ละโอเคเหมือนเจี๊ยบจำไม่ได้โอเคอาจจบแค่นี้ละทุกอย่างอ่ะนะ คุณก็ คิดเสมอว่า ชีวิตคุณอ่ะไม่ใช่เพราะว่ามีค่าเฉพาะตัวคุณเองนะ ชีวิตคุณอ่ะยังมีค่าที่สามารถจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ในบางครั้งบางกรณี ในอนาคตนะอืม